โอเคนะครับ ผม ผม ผมวินแปดห้าสี่สาม วินแปดห้าสี่สี่สาม โชว์ให้ เลย ชัดๆ นี่ รหัสดูเอา นี่ เดี๋ยวพาดูเพื่อนผม อุ้ย เพื่อนผมมีขนาดนี้เลย อุ้ย อืม นี่นี่ให้เท่านี้ เท่านี้พอ อ่ะ ผมมีเท่านี้นะ จะมาแนะนำตัวว่าผม ผม วิน วินแปดห้าสี่สาม ตัวเดิมคนเดิม ไม่มีอะไรมาก